วิธีการตีสายไฟเบอร์เข้ามุมนะครับ
นู่นรอกูด้วย
เราสอนก็
กูก็กู
อ่ะ เรียกหมูตึงมา ทำไมไม่สอน
กูจะได้ไปทำอย่างอื่นไงมึงทำหลายอย่าง ทำนี่ไง หลังรถเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงเดี๋ยวหนูตัดของตรงนี้ก่อน
แล้วเราถ่ายกันให้ได้ยังไง
ได้ทั้งนั้นแหละ ทำไมอ่ะ
เป็นการจบขั้นตอนการตีกิ๊บเข้าโค้งนะครับ